ว่าไงครับสุดหล่อ มาขอกินข้าวโพดค่ะ สุดหล่อมาขอกินข้าวโพดกับยาย ชอบกินข้าวโพดเหนียวย่าง ยายลงสวนมาเล็บยายก็ดำ อร่อยไหมครับ ของโปรดเขาค่ะ แต่ต้องเคี้ยว <laughs> ชอบกินข้าวโพดย่าง ต้องให้ยายเคี้ยวให้ก่อน ทีก็เป็นตาค่ะ ต้องเคี้ยวให้ เคี้ยวให้เขากิน อร่อยไหมลูก ซื้อข้าวโพดมาต้องซื้อเผื่อเขาด้วยนะคะ เขาชอบมาก น้องโซหยุ โซหยุแมวขี้เหงา โซหยุแมวหล่อ โซหยุนี่ก็มีประวัตินะคะ เขามีประวัติมีที่มาที่ไป เจ้าของเดิมเขามีน้องค่ะ ตั้งท้องน้องคนแรก ที่ก่อนที่เขา ตอนแรกๆเขาเลี้ยงน้องโซหยุอยู่ค่ะ พอดีเจ้าของเขาอะ เจ้าของเก่า เจ้าของเดิมเขาอะ มีน้องตั้งท้องค่ะ เขาก็เลย ให้แมวตัวนี้มา เราก็เลี้ยงดูเขาอย่างดีแล้วค่ะ อาบน้ำตัดขน เลี้ยงดูอย่างดี แต่เขาก็ยังดูเหมือน ดูหน้าเขาเนี่ย หน้าเขา <laughs> ยายชอบเรียกว่าแมวขี้เหงา อร่อยไหมลูก อิ่มยังครับ อิ่มแล้วขอบคุณครับยายจ๋ายัง ขอบคุณครับยัง จุ๊บ ครับ เวลาให้อาหารซองเขาก็จะมีพี่อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เก็บมาเลี้ยงเหมือนกันค่ะ ชื่อพี่กวักเงิน ขอข้าวก่อนกินอาหารซองเขาก็จะจุ๊บกันก่อนทุกวันก่อนกินข้าว กับพี่สาวเขา มาเลยมาเลยกวางเงินมาแล้ว มาเร็วมาเร็วกินข้าวโพดอิ่มแล้วจะกินอีกอยู่เลยอาหารซองเนี่ยนะ กินข้าวโพดอยู่จะกินอาหารซองอยู่เลยมาเร็วมาเร็วจุ๊บจุ๊บบอกรักกันก่อนลูกบอกรักจุ๊บจุ๊บ บอกรักกันก่อนนะยายข้าวให้ บอกรักพี่กวักก่อนเร็ว อดนะ บอกรักยังเออจุ๊บจุ๊บ จะทำอย่างนี้ทุกวัน แต่ต้องดูอารมณ์พี่ก่อนนะคะเพราะว่าพี่ชอบ ดุ แต่เขาก็จะชอบเอาใจพี่สาวเขาค่ะ แกะได้ยังอ่ะจุ๊บแล้วแกะได้ยังอ่ะ ของโปรดหนูของโปรดหนูยายของโปรดหนูของโปรดหนู แกะก่อน อ่ะแกะให้ไปเอาชามก่อนนะรอแป๊บนึงนะ รอยายจ๋าแป๊บนึงนะยายไปเอาชามก่อนเอาชามก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง รออยู่นั่นแหละ รออยู่นั่นแหละครับ เออรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนนะ มาเร็ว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  มาเร็ว ใครเอาชามไหน บอกเงินละชามใหญ่แต่แบ่งเท่ากันนะลูกชามใหญ่เฉยเพราะสอง ยายยังไม่ได้ล้างสองใบ ยายต้องไปล้างให้หนูก่อน ของโปรดเขา ยี่ห้ออื่นเขาไม่กิน กินลูก กินเลยค่ะกินเลยค่ะ ยายจ๋านั่งเป็นเพื่อนยายจะทำความสะอาดบ้าน อร่อยไหม อร่อยไหม ยายไปเอาช้อนมาจิ้มให้ก่อน ปากก็ช่ำๆใช่ไหมลูกปากช่ำๆช่ำๆเนี่ยมันกินไม่ถนัดมันอิ่มข้าวโพดด้วย ใช่ไหมลูก โซหยุอิ่มข้าวโพดด้วยนี่ก็ชอบขอให้น้องนะคะแต่ตัวเองกินหน่อยเดียวแล้วก็แบ่งไว้ให้น้องกิน เป็นพี่สาว เขาดุน้องแต่เขารักน้องค่ะ ชอบขอข้าวแล้วก็ กินหน่อยเดียวแล้วก็แบ่งไว้ให้น้อง คนนี้เป็นน้องนะคะ เป็นน้องพ่อมาอยู่ทีหลัง <laughs> อันนี้เป็นพี่สาวค่ะ ตาสีฟ้า เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆค่ะเขาล่วงลงจากหน้ารถเก๋งคันข้างหน้าค่ะเราก็เก็บน้องมาเลี้ยง ยังตัวเล็กๆอยู่เลยค่ะตัวแบบ ตัวเท่าหนูนาค่ะตัวเล็กๆแต่คนนี้โตแล้ว แล้วมาอยู่ หรืออาจจะเกิดก่อนพี่สาวตัวสีขาวนะคะแต่ เราเรียกให้เขาเป็นน้องเพราะเขามาอยู่ทีหลัง โซหยุสุดหล่อ คุณตารักมากค่ะตัวเนี้ย รักเท่ากันแต่แบบเหมือนแบบสงสารตัวนี้มากกว่า เหมือนเขา เป็นแมวขี้อ้อน อิ่มยังอ่ะลูก อิ่มยังคะ ไปแล้วอิ่มแล้วไปกินน้ำปะลูกอ่ะ ค่อยกินลูก อิ่มแล้วเหรอครับลูกมาสวัสดี ขอบคุณท่านผู้ชมก่อนเร็ว มา ตามไปกินชามของพี่เขาแล้ว พี่เขาจะแบ่งไว้ให้น้องเขาเงี้ยค่ะทุกวัน ส่วนคนโน้นเดี๋ยวทำความสะอาดอยู่ทำความสะอาดแล้ว ทำความสะอาดแล้ว พี่สาว อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ บอกเงินมาขอบคุณค่ะก่อนเร็วๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนเร็วๆ อิ่มยัง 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 ขอบคุณครับท่านผู้ชมก่อนเร็ว ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณค่ะ ยังห่วงกินอยู่ <laughs> หนูยังไม่อิ่มยายจะให้หนูลารีบลาไปไหนครับ ยายจะปิดคลิปแล้ว ขอบคุณครับก่อน หนูยังไม่อิ่ม ดูตัว กินเก่ง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณครับ <laughs> ฝืน